อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟอะไรนะครับพี่บี
ปะ
เซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับ
กูไม่รู้
แต่มันเป็นเซิร์ฟแบบเนี่ยมี shooter Hunger Game อะไรเงี้ยนะครับอีเวนต์กิจกรรมอย่างเงี้ยนะ ก็ จะเป็นแบบว่ายังไง เออตอนนี้ผมก็เล่นใน shooter นะครับผมก็จะมารีวิวโหมดด้วยนะครับ รีวิวโหมดนะก็ ไงอ่ะ
มาวัดสี
เออเดี๋ยวเนี่ยแล้วเป็นโหมด cannon นะฮะ cannon ผมก็เล่น cannon ก็เป็นปืนนะ ทีนี้ผมก็จะ Fus ro dah ให้ดูนะครับคุณหวีเชิญ อ่าวัดสีใช่ไหมครับ
วัด สี วัดแปดก็ได้อะไรก็ได้
วัดสี่วัดสี่ครับ เอ่อเดี๋ยวครับเปิดเพลงเลยครับ เอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า
เดี๋ยวหาคนหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เปิดเลยครับเปิดเลยครับเปิด
เฮ้ย
เอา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 เร็วถ่ายถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับเอาเลยครับ เปิดเลยครับ ไปแล้วจ้า โอ้ โหดมากครับแฟนโรด้าครับโอ้เป็นไง
สาย เป็นสายที่โหดมากนะครับก็คือสายนี้นั่นเองครับแคนนอนสีเขียวนะฮะ
แรง โอ้เป็น
สีเขียว
cannon ครับนี่จำไว้ครับ cannon สีเขียวครับโอเค
เป็นสายที่โหดมากฮะ
ก็จะเป็นสายที่โหดแล้วนะครับแล้วก็สาย spy นะครับสีสีเขียวเหมือนกัน ก็อันนี้ไป warp warp ไหนดีครับเออคุณหมีครับจะเพิ่ง มา warp เนี่ยครับมา warp เอ่อที่ไม่มีคนเล่นนะฮะ warp สามสิบครับมาเลยครับ warp สามสิบ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เยี่ย โอ้โห โหดมาก โหคุณฆ่าตัวเองตายด้วยครับโอ้โห เอ่อเอา cannon ครับ cannon เหมือนเดิม cannon แล้วก็ warp สามสิบครับ
เออเรา เราจะเป็นสายที่ เกรียนเกรียนที่สุดในปัตตภีสายหนึ่งนะฮะ
อ๋อนะครับมันจะเป็น
เขา
สายสาย redstone torch นะฮะก็
สายพีชีพเพื่อชาติฮะอย่ามั่ว เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วครับ
What the โอ้โอ้
โอ้โหมากเลยครับ
โดนฆ่านะครับวัดสี่ครับวินฮะวัดสี่ฮะ แล้วคุณถอยออกไปห่างๆเลยนะ
อ๋อครับเดี๋ยวเข้าไปวางที่อันนั้นแหละครับเอาให้ท่านผู้ชมดูครับ
วัดสี่เมืองฟ้าฮะ
อ่า
โอเคฮะเฮ้ยคุณอยู่เมืองไหนเนี่ย
warp ไหนครับ
วัดสี่กับวัดสี่
warp สี่
อันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี้เก็ต
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ไม่โอ้เชฟไม่
เก็ต
กดลูจ้าวิ่งนะครับไม่ฟังผมวิ่งนะถ้าไม่วิ่ง นะครับ ไปได้เลยนะฮะ โอ้
เอ้า ตายเองเลยนะฮะ ขายไอ้นี่นะครับ Redstone Torch นะฮะอะไร